ผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อนชวนเธอไป ทอดพระป่า ที่โคราช ขับรถไปด้วยกัน พอ พ้นจากตัวเมือง เธอก็มีเรื่องบ่นอยู่ แทบตลอดเส้นทางเลย บางทีก็บ่นว่าเนี่ยบ้าน ที่เห็นข้างทางเนี่ยทำไมตัดต้นไม้จนเหี้ยนเลย ไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆให้ร่มเงาเลย ไปสักหน่อยก็ เห็นหมา วิ่งออกจากบ้านหลังหนึ่งไล่กัดกัน กับหมา ข้างถนน หมาตัวใหญ่ด้วยกำลังกัดหมาข้างถนนเธอก็บ่นนะ ทำไมเจ้าของบ้านไม่ล่ามหมาไว้ ปล่อยให้หมานี่ไป อาละวาด เล่นงานหมาจรจัด ไม่ได้สักพักก็ เห็นบ้านหลังหนึ่ง หมาเยอะแยะเลยแต่ว่าหมาผอมโซเลย ไม่ทำไมเขาไม่ดูแลหมาให้ดีนะ ปล่อยให้หมาแต่ละตัวนี่ผอมโซดูไม่ได้เลย พอผ่านไป ไม่ไกลนะก็ เห็น ไร่ อ้อยเนี่ย ยังมีไฟไหม้เนี่ย ก็บ่นเลยนะว่าเนี่ย ทำไมต้องจุดไฟนะเผาด้วย มันทำให้ เกิด pollution ทำให้โลกร้อน เดี๋ยวนี้มักง่ายมาก จะตัดอ้อยนี่ก็ใช้วิธีเผาแล้วไปสักหน่อยก็เห็นไฟไหม้ข้างทาง ไฟก็ลามนะ ลามจะไปถึง ป่าละเมาะใกล้ๆก็บ่นอีกคนนี้มันเห็นแก่ตัว นะ สูบบุหรี่ก็โยนบุหรี่ลงข้างทางไฟเลยไหม้ ป่าในเมืองไทยไหม้เพราะเห็นแก่ตัวเนี่ย ตอนนี้มันไหม้กัน เรียกว่าทั่วประเทศเลยนะเพราะช่วงนั้นเป็นช่วง หน้าแล้ง พอใกล้เข้าถึงตัวเมืองโคราชเห็น สองข้างทางนี่มันมี ขยะนะ ถุงพลาสติกขวดพลาสติก อยู่สองข้างทางบนนี้ ทำไมอบตหรืออบจนี่ไม่มาเก็บ ขยะพวกนี้ปล่อยให้มันรก ตลอดนะเส้นทางเธอก็มีแต่เรื่องบ่น ไอ้ที่เธอบ่นนี่มันก็จริงนะ บ้านที่ ไม่ล่ามหมาเอาไว้หรือบ้านที่ไม่เลี้ยงหมา ไม่ดูแลหมาดีๆหรือบ้านที่ตัดไม้โค่นต้นไม้ ไอ้ที่จะพูดเนี่ยมันถูกเลยนะ แต่เธอเห็นแต่ไอ้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจ แต่ว่าไอ้สิ่งดีๆเนี่ยสองข้างทางเนี่ย ไม่เห็นเลย นะ เห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกใจเห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไปทอดผ้าป่าแทนที่จะถึง ด้วยใจที่ผ่องใสแล้วก็กลายเป็นใจที่หงุดหงิด หมองมัว มีคนแบบนี้ไม่ใช่น้อยนะที่ จับจ้องมองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่มันไม่ถูกใจ ทั้งที่สิ่งที่มองเนี่ย หรือสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็จริงอะนะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่ดีสิ่งที่มันถูกต้องเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่ไม่น้อย บนเส้นทางแต่มองไม่เห็น เสร็จแล้วเป็นยังไงนะเจ้าตัวก็ทุกข์นะหงุดหงิด แล้วบางทีความหงุดหงิดไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้นนะ ส่งผลให้คนที่ขับรถมาด้วยนั่งรถมาด้วยนี่เขารำคาญ บ่นตลอดทางเลย มันเหมือนกับ คุณยายคนหนึ่งไปออกไปนอกบ้านนี่กลับมาก็มีแต่เรื่องบ่น ไม่ใช่บ่นรถติดอย่างเดียวไม่ใช่บ่นว่า pollution หรือมลภาวะเยอะอย่างเดียว แต่บ่นนะวัยรุ่นหนุ่มสาวเดี๋ยวนี้มันแต่งตัวกัน โป๊มากนะ จับมือถือแขนกัน ไม่มีน้ำอกน้ำใจเลยนะ แล้วทั้งวันนี่ ไปที่ไหนก็เห็นแต่ ดูโทรศัพท์นะอยู่บนรถ รถไฟฟ้าก็ดูโทรศัพท์ ไม่สนใจเลยว่ามีคนแก่ยืนหรือคนท้องยืนอยู่หรือเปล่าแทนที่จะยก ลุกขึ้นยกให้ที่นั่งกับคนเหล่านี้ก็ไม่สนใจ ไปทีไรก็จะมีแต่เรื่องบ่น ไอ้ตัวเองหงุดหงิดไม่อย่างเดียวไม่พอนะก็ยัง เอาเรื่องเหล่านี้มาเล่ามาระบายให้ลูกที่บ้านฟัง ลูกก็รำคาญนะเพราะว่าแม่ออกจากบ้านทีไรกลับมา มีแต่เรื่องบ่นทั้งนั้น ทำไมเขาถึงมีแต่เรื่องบ่นนะเพราะว่า เขาเห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะสิ่งที่มันไม่ดี พูดง่ายคือมองเห็นแต่ลบนะไอ้สิ่งที่เป็นบวกมันก็มีนะ แต่ว่าบางคนมองไม่เห็นเอาเสียเลย ไม่ใช่เพราะว่ารอบข้างไม่มีนะแต่มองไม่เห็น และพอว่าพอเห็นว่ามีทัศนคติหรือมุมมองแบบนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็ไม่เคยพอใจเลย มีแต่เรื่องบ่นมีแต่เรื่องตำหนิดินฟ้าอากาศบ้างสิ่งแวดล้อมบ้างผู้คนบ้าง แล้วบังเอิญนะโลกทุกวันนี้เนี่ยในความเป็นจริงมันไม่มีที่ไหนที่สมบูรณ์แบบ แม้จะไปที่ที่คนเรียบร้อย คนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ธรรมชาติก็เป็นใจดินฟ้าอากาศก็เย็นสบาย แต่ ก็เป็นธรรมดาที่มันจะต้องมีข้อเสียมีข้อบกพร่อง แต่พอ คอยจับจ้องมองเห็นแต่สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย ไปที่ไหนก็ไม่มีความสุขแม้แต่ไปรีสอร์ท ที่ใครๆก็ชมกัน ก็ยังมีเรื่องบ่นอยู่นั่นแหละ เพราะเห็นแต่ข้อตำหนิ ทั้งที่พนักงานเขาก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ บริการก็ดี แต่ก็เห็นข้อตำหนิอยู่ตลอดเวลา ในการที่ มีมุมมองแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างความสุขให้กับเจ้าตัวเลยนะ และไม่ว่าไปที่ไหนเนี่ยก็จะ ไม่มีความสุข แม้จะไปที่ที่ดีหรือแม้แต่เวลาทำงาน แม้จะทำได้ ทำได้ดีทำด้วยความตั้งใจ แต่ก็ยังไม่มีความพอใจเพราะว่าเห็นแต่ข้อตำหนิ ทั้งที่เล็กน้อยมาก อาจารย์พรหมวังโสท่านเล่าว่าสมัยที่ท่าน ไปบุกเบิกสร้างวัดไทยที่สร้างวัดธรรมพุทธศาสนาที่เพิร์ธ นะ ออสเตรเลียเนี่ย ท่านเป็นพระฝรั่งนะเป็นพระ ชาวอังกฤษไปอยู่กับหลวงพ่อชาอยู่พักหนึ่งหลายปีทีเดียวแล้วก็ค่อยไป เผยแพร่ศาสนาที่ออสเตรเลีย ไปที่นั่นเนี่ยก็ต้องสร้างวัด ตั้งแต่เริ่มจากศูนย์นะ มีคราวหนึ่งเจ้าวาดก็มอบหมายท่านสร้างหรือก่อกำแพง แล้วก่อกำแพงอย่างใส่ใจมากเรียงอิฐแต่ละก้อนแต่ละก้อนนี่ นะท่านพิถีพิถันมาก จนกระทั่งเกือบจะเสร็จแล้วใช้เวลาเป็นเดือนนะ ก่อกำแพงเนี่ยเกือบจะเสร็จแล้วก็ไปเหลือบเห็น มีอิฐอยู่สองก้อนนะ ที่ มันไม่ค่อย ได้ระดับกับ หินก้อนอื่นๆนะมันไม่ค่อยกลืนเท่าไหร่ ที่จริงก็เล็กน้อยมากนะแต่ว่าท่านเห็นแล้วก็ไม่พอใจ จะรื้อก็รื้อลำบากเพราะว่า ปูนมันแข็งซะแล้ว แต่ท่านก็ยังไปขออนุญาตนะเจ้าว่านะขอรื้อได้ไหม เพราะว่า ไอ้อิฐสองก้อนนี่มัน มันทำให้กำแพงนี่ไม่สวยเลย เจ้าว่าก็ไม่ยอม ก็ทำให้ทำให้ท่านเนี่ย เรียกว่าขาดใจ เวลาเดินผ่านกำแพงเนี่ยก็จะเห็นแต่อิฐสองก้อนนี่แล้วก็ ไม่สบายใจเลย วันหนึ่งก็มีอาคันตุกะมาที่วัดท่านก็ชวนพระพาเดินเที่ยวชมวัด แล้วบังเอิญต้องผ่านกำแพงนี้ ท่านก็ไม่อยากเดินผ่านนะแต่ว่ามันจำเป็นต้องเดินผ่าน ปรากฏว่า อาคันตุกะชมนะว่ากำแพงนี้ก่อได้สวย อาจารย์พรหมท่านบอกท่านไม่เชื่อ ท่านไม่เชื่อหูเลยนะ ย้อนกลับไปถาม อาคันตุอาคันตุกะคนนั้นว่าเนี่ยมันจะสวยได้ยังไง นะ คุณดูเด้อีกสองก้อนเนี่ย มันไม่เข้ากันเลย นะ อาคันตุกะบอกผมเห็นครับ แต่ว่าผมเห็นที่เหลือมันสวยครับ อาจารย์พรหมบอกว่า ท่าน ได้คิดเลยนะ เรียกว่าสมัยที่ว่าตาสว่างนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านเห็นแต่อิฐสองก้อนเนี่ยท่านไม่เคยเห็นอิฐเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบแปดก้อนมันสวยเลย และนี่เป็นเหตุทำให้ท่านเนี่ยมีความทุกข์เวลาผ่าน กำแพงแห่งเนี้ย แต่ว่าอาคันตุกานี่ เขาไม่ได้เห็นแค่อิฐสองก้อนที่มันไม่ดีนะหรือไม่สวยนะ เขาเห็นอิฐก้อนที่เหลือซึ่งเยอะมากว่ามันสวย จึงออกปากชม อาจารย์พรหมได้บอกท่านได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้ว่าเนี่ย เป็นเพราะท่านเนี่ยมองเห็นแต่ข้อตำหนินะ ท่านไม่ได้มองเห็นไอ้สิ่งที่มันสวยเลยซึ่งมันก็มีมากกว่า คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมีมุมมองหรือสายตาแบบนี้นะ อาจจะเรียกเป็นพวก perfectionist หรือพวกสมบูรณ์แบบก็ได้หรือเป็นพวกที่คาดหวังจากชีวิต ว่ามันต้องสมบูรณ์แบบหรือว่ายึดมั่นความถูกต้อง นะ พอเห็นอะไรไม่ถูกต้องนี่ก็ มันก็เตะตาขึ้นมาทันทีหรือเห็นอะไรไม่ถูกใจ มันก็สะดุดขึ้นมาทันที แล้วพอเป็นหนักๆเข้านะ มันก็จะเห็นแต่ไอ้สิ่งที่ไม่ถูกใจเห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไอ้สิ่งที่ ถูกต้องนะ มองไม่เห็นเหมือนกับที่อาจารย์พรหมท่านมองไม่เห็นอิฐเก้าร้อยเก้าสิบแปดก้อนที่มันสวย เห็นแต่อิฐสองก้อน แล้ว ถ้าว่าเรายังมีมุมมองแบบนี้เนี่ยนะมันก็ เหมือนกับว่าเป็นการเชื้อเชิญความทุกข์นะ ให้เข้ามาสู่ใจเราเพราะว่าพอเห็นความไม่ถูกต้องเห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกใจแล้วเนี่ยมันก็เกิดความหงุดหงิดเกิดความไม่พอใจ นะ ไปที่ไหนก็ อดบ่นอดหงุดหงิดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผู้คน บางคน เจอบางคนเนี่ยก็อาจจะมีข้อบกพร่องนะแต่ก็ไม่เห็น แต่ก็เห็นแต่ข้อบกพร่องของคนนั้นนะไอ้ข้อดีของเขาไม่เห็นเลย หรือว่าบางทีก็เห็นแต่คนที่ไม่ดี อยู่รอบตัวแต่ว่าคนดีๆที่มีอยู่เนี่ยกลับมองไม่เห็น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นมุมมองที่มัน ไปเพิ่มทุกข์ให้กับจิตใจของตัวเองมาก และยิ่งนะ ไอ้สิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันบางครั้งมันไม่ใช่ อยู่รอบตัวเรานะแต่ว่ามันบังเอิญเกิดขึ้นกับตัวเราเอง นะ เช่นความเจ็บความป่วยเนี่ย บางคนเนี่ยก็ ปักใจ จดจ่ออยู่แต่ความเจ็บความป่วยหรือความพิกลพิการของตัวนะ เสร็จแล้วก็จมอยู่ในความทุกข์ แต่ถ้าว่าได้คิดสักหน่อยนะมันก็จะรู้ว่า ไอ้การมองแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการตัดโอกาส ที่ชีวิตจะมีความสุขหรือก็เป็นการปิดความสุขไม่ให้ มา พรั่งพรูสู่ใจของเรา มีหนุ่มคนหนึ่งแกเป็นโปลิโอตั้งแต่เล็กนะ เมื่อสัก ห้าสิบหกสิบปีก่อนเนี่ย ใครเป็นโปลิโอนี่ก็อาจจะ พิการคือขากระเพกเพราะว่าไม่มียา รักษาแล้วก็ไม่มีวัคซีนป้องกัน พอเป็นแล้วเนี่ย โชคดีที่รอดตายแล้วก็ ไม่ต้องใช้ปอดเทียม มีคนบางคนเนี่ยติดเชื้อโปลิโอนี่ ต้องอาศัยปอดเทียมตลอดชีวิตเลยนะ เจ็ดสิบแปดสิบปีต้องอาศัยปอดเทียมแต่ไม่ใช่อยู่ปอดเทียมตลอดเวลานะ แต่ว่าชายหนุ่มคนนี้แก อาการไม่หนักขนาดนั้น แต่แกก็เดินขากระเพกกระเพก แต่ก็มีความขยัน นะเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ ได้เกรดที่ดี แต่สิ่งที่เพื่อนๆประหลาดใจคือว่า แกเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมาก ทั้งที่พิการเดินขากระเพก ก็เคยมีเพื่อนถามแกว่าเนี่ย ในเมื่อคุณพิการตลอดชีวิตแบบนี้ทำไม คุณจึงไม่มี ความเศร้าโศกความเสียใจความคับแค้นหรือความทุกข์เลย แต่ต่อว่าแต่ก่อนผมก็มีนะ ผมก็มีนะผมก็มีความทุกข์ มีความคับแค้น นะ มีความโกรธแล้วก็รู้สึกสมเพชตัวเอง แต่ตอนหลังผมก็ไม่ได้คิดว่าเนี่ย ไม่ควรใช้ชีวิตที่เหลือให้จมอยู่กับความสมเพชตัวเองหรือ จมอยู่กับความโกรธ ควรใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยในการชื่นชมสิ่งดีๆที่ เกิดขึ้น นะกับตัวผม แล้วตั้งแต่นั้นมาเนี่ยแกก็เริ่มนะที่จะขอบคุณ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณเพื่อนฝูงขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณร่างกาย นะที่ยังทำให้ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ขอบคุณสมองที่ ยัง ทำงานได้ได้ดีจนสามารถจะเรียนจบได้ ขอบคุณพระเจ้าเลยแกเป็นคริสต์นะ พอแกขอบคุณ สิ่งต่างๆแล้วนี่แกก็มีความสุขมากขึ้น แกก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใสจนเพื่อนๆแปลกใจ คำพูดของแกน่าสนใจบอกเนี่ย ผมไม่ได้คิดว่าไม่ควรใช้ชีวิตที่เหลือให้จมอยู่กับความเศร้าโศกกับความสมเพชเวทนาตัวเอง พูดง่ายคือว่า ในเมื่อคนเราเนี่ยมันมีเวลาอยู่ในโลกนี้จำกัดเนี่ย เวลาของเราก็เหลือน้อยไปทุกที ไม่ควรเสียเวลากับความทุกข์ แต่คนจำนวนไม่น้อยนี่ก็ ทั้งที่รู้ว่าเวลาเหลือน้อย ลงไปทุกวันทุกวันทุกชั่วโมงทุกชั่วโมง กลับเอาแต่ปล่อยใจให้จมอยู่กับความทุกข์ ใช้ชีวิตที่เหลือนะ ในการ สมเพชเวทนาตัวเองหรือว่ากลด่าชะตากรรมว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉัน หรือบางทีก็คับแค้นนะว่าเนี่ยฉันอุตส่าห์ทำความดีมา รักษาศีลห้ามาตลอดบุญฉันก็ทำแต่ทำไมฉันต้องมาเจอแบบนี้ บางคนอาจจะคับแค้นมาเนี่ยอุตส่าห์ ดูแลสุขภาพ ตัวเองอย่างดีกินอาหารชีวจิตอาหารแมคโครไบโอติกออร์แกนิกฉัน เลือกกิน บุหรี่ไม่สูบนะเหล้าไม่แตะ นะเนื้อก็แทบจะไม่กินเลยแต่ทำไมฉันยังเป็นโรคมะเร็ง ในการกลด่าชะตากรรมหรือว่าการปล่อยให้ใจจมอยู่กับความคับแค้นแบบนี้ มันมีแต่จะสร้างทุกข์ให้กับตัวเอง ในเมื่อเวลาเหลือน้อยแล้วนะ มันก็ไม่ควรจะ ปล่อยเวลาให้หมดไปกับความทุกข์นะไปกับความคับแค้น ไม่ว่า เป็นเพราะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเพราะอะไรก็แล้วแต่ นะ แต่ทางนี้ต้องมีสตินะเพราะถ้ามีสติมันก็จะอดไม่ได้นะที่จะ หนึ่งมองเห็นแต่เรื่องลบ มองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือมองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดกับตัวเอง สิ่งที่เป็นความบกพร่อง สิ่งที่ ชวนให้วิตกกังวล นะชวนให้เศร้าชวนให้โศกชวนให้ทุกข์ นะ เราเสียเวลาไปกับเรื่องพวกนี้เนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยไม่ใช่น้อยนะเสียเวลากับความทุกข์ให้กับความโกรธความแค้น ความน้อยเนื้อต่ำใจความ เศร้าโศกเนี่ย และถ้าเราทำอย่างนั้นถ้าเรายังทำอย่างนั้นต่อไปเนี่ย นะ ก็เท่ากับว่าเราปล่อยเวลาให้สูญไปโดยเปล่าประโยชน์ แทนที่ใช้เวลาในการ เปิดรับความสุขหรือว่าเปิดรับกุศลธรรมด้วยการทำความดีทำสิ่งที่มีประโยชน์สร้างสรรค์ก็กลับ ไปเพิ่มทุกข์ ให้กับตัวเอง มันก็ธรรมดานะคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าชีวิตมันจะจะสมบูรณ์แบบนะ แม้จะไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยอะไรเลยแต่บางทีก็มี เรื่องที่ไม่ควรจะเกิดเกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเราไป ไปถือมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนี่ มันก็คือการสร้างทุกข์ให้กับใจของเรา มีคุณยายคนนึงอายุแปดสิบกว่าแล้วนะ จะเก้าสิบแล้วแกนั่งรถโดยสาร แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็มีผู้หญิงเนี่ย เป็นผู้หญิงสาว เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยขึ้นรถ ขึ้นมา แกสะพายกระเป๋าใบโตเลยนะ พอเห็น ข้างๆที่นั่ง ที่ติดกับคุณยายมันว่างแกก็ทิ้งตัวลงนั่งเลยนะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ย มันเบี่ยงไปโดน นะใบหน้าของคุณยาย แต่แกก็นิ่งนะแกก็ไม่ตอบโต้อะไร สักพักผู้หญิงคนนั้นก็ค้นกระเป๋า สงสัยจะหาโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าก็ไปโดนแขนคุณยายตลอดเวลาเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่สนใจ พอถึงป้ายหน้านะแกอยู่ดีแกก็ลุกพรวด กระเป๋าเนี่ยก็ เหวี่ยงนะเกิดจะไปโดนใบหน้าของคุณยายแต่คุณยายแกเอามือกันเอาไว้เพราะแกรู้แล้ว ปรากฏว่า มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลัง แกเห็นเหตุการณ์นะ แกก็เลยพูดกับผู้หญิงคนนั้นว่าเนี่ย ระวังกระเป๋าคุณหน่อยมันไปโดนคนอื่นเขาแล้ว ผู้หญิงคนนั้นหันขวับมามองชายคนนั้นเลย แล้วก็ทำสีหน้าเหมือนกับไม่รู้ไม่ชี้ว่าได้ทำอะไรลงไป แล้วก็ไม่ได้เอ่ยเอ่ยปากขอโทษคุณยายด้วยแล้วแกก็ลงจากรถไปเลย ผู้ชายคนนั้นแก สงสัยนะว่า ทำไมคุณยายเนี่ยจึงนิ่งเงียบ ไม่พูดอะไรเลยนะ ถามยายไปแบบนั้น นะ เพราะว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยนะเขาไม่ยอมแน่ แต่ทำไมคุณยายนี่นิ่งเงียบ คุณยายก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าเนี่ย นะ อะไรที่ เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ อย่าไปเสียเวลากับมันเลย เรื่องแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ ถ้าเราปล่อยให้มันผ่านเลยไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เดี๋ยวฉันก็ลืมแล้ว แต่ถ้าเราใส่ใจกับเรื่องนี้นะ คือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเอาจริงเอาจังกับมัน ก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็เสียอารมณ์ไปทั้งวัน กลับไปถึงบ้านเนี่ยบางทีก็ยังหงุดหงิด เผลอๆนอนไม่หลับอีกนะ แล้วแกก็พูดอีกสองสามประโยคนะบอกว่าเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ กับฉันแล้วก็เธอเนี่ยนะ เราอยู่บนรถโดยสารเนี่ยแค่ชั่วคราวเดี๋ยวไปหน้าฉันก็ลงแล้ว อย่าไปหงุดหงิดหัวเสียกับเรื่องแบบนี้เลย แล้วคำพูดของคุณยายนี่น่าสนใจ คุณยายกำลังบอกว่าเนี่ย ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็สั้นนะ เราอยู่ในโลกที่มันชั่วคราวเนี่ยมันก็อยู่บนรถโดยสารเนี่ย เดี๋ยวไปหน้าฉันก็ลงแล้วนะ มันเป็นคำอุปมาเหมือนกับว่าเนี่ยอีกไม่นานฉันก็ตายแล้ว อย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียอารมณ์กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเลย ยังอยู่นะสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นทำไม่ถูกต้องนะ แต่ถ้าเราไปเอาจริงเอาจังเอาเอาเรื่องเอาราวกับมันเนี่ย เราก็ไม่มีความสุข นะ ในเมื่อเวลาของเราเหลือน้อยนะสำหรับคุณยายเนี่ยแกคิดว่าเนี่ยเวลาแกเหลือน้อยแล้วเก้าสิบแล้ว ป้ายหน้าก็ลงแล้ว นะ แต่ถึงแม้เราจะไม่อายุเก้าสิบนะถึงแม้เรายังหนุ่มยังสาวเราก็ไม่รู้นะว่า เราจะลงป้ายหน้าเมื่อไหร่ นะ เวลาของเราในโลกนี้อาจจะเหลือน้อยลงไป เรื่อยๆ จริงๆไม่ใช่อาจจะมันเหลือน้อยไปทุกทีทุกที เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะ ใช้เวลา กับเรื่องที่มันดีๆที่มันทำให้จิตใจมีความสุข รู้จักปัดรู้จักปล่อยเรื่องไม่เป็นเรื่องออกไปจากใจบ้าง ถ้าเราไม่รู้จักปัดหรือปล่อย เรื่อง ที่ไม่เป็นเรื่องออกไปจากใจเนี่ยเราก็จะหงุดหงิดหัวเสียทั้งวันแล้วเราก็เสียเวลา เสียทั้งเวลาเสียทั้งอารมณ์นะ การเกิดมาในโลกนี้เนี่ยนะมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เดี๋ยวเพราะเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ และความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยมันก็ มีเวลาจำกัดเสียด้วยนะในโลกนี้ ในในชาตินี้ เพราะฉะนั้นใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยให้มันเกิดประโยชน์เกิดคุณค่าดีกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ก็อย่าเสียเวลาไปกับความทุกข์ นะ อย่าไปหงุดหงิดหัวเสียกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง นะยิ่งเวลาเหลือน้อยก็รู้จักปัดรู้จักปล่อยมันออกไปจากใจมั่ง ถ้าเราเริ่มต้นจากการที่ไม่ไม่ ไม่ไม่เติมทุกข์ให้ใจ การที่เราจะเพิ่มสุขเพิ่มกุศลให้ใจก็จะเป็นไปได้ แต่ทุกวันนี้การเพิ่มสุขเพิ่มกุศลให้ใจมันยากเพราะว่า ในใจนี่มันมีแต่เรื่องอกุศล เพราะเราเปิดให้ความทุกข์เข้ามาครองใจเรา ถ้าเราเริ่มต้นจากการที่ ไม่เสียเวลาไปความทุกข์นะไม่มัวแต่ จับจ้องมองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือ สิ่งที่ไม่ถูกใจหรือแม้กระทั่งความไม่เป็นธรรม ที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ ไม่ ปล่อย ใจให้ไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง นะโอกาสที่ใจเราเนี่ยจะเปิดรับความสุข นะ หรือว่าเกิด กำลังใจในการทำสิ่งดีๆที่มีคุณค่า นะที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึกภูมิใจกับชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็มีความพร้อม ในการรับมือความผันผวนปรวนแปร ถึงเวลาเราต้องลงจากป้ายนะถึงเวลาที่เราลง ลงจากรถเมล์นะไม่ว่าจะป้ายหน้าหรืออีกกี่ป้ายเนี่ยเราก็จะจะไม่มีความอาลัยนะ พร้อมที่จะลงได้แล้วก็ ไปสู่จุดหมายที่เราต้องการได้ แต่ทำไม่ได้ต้องมีสตินะเพราะถ้ามีสติเนี่ยมันจะ เราจะทำตามนิสัยความเคยชินเดิมๆมองเห็นแต่เรื่องลบจับจ้องมองเห็นแต่ความผิดพลาด ของคนอื่นบ้างของตัวเองบ้าง หรือไม่ก็ หมดเวลาไปกับความทุกข์ความคับแค้นใจเสียอารมณ์ไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะ สุดท้าย สิ่งดีๆที่เราควรจะได้รับจากการเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้ก็ได้แบบกระพร่องกระแพร่งหรือว่า ไม่ได้รับเลยนะเพราะว่าในใจมันมันเต็มไปด้วยความทุกข์มันเต็มไปด้วยความหงุดหงิด นะ อันนี้ก็น่าเสียดายมากผู้หญิงคน